สวัสดีค่ะมาพบกับเมนูครัวพี่หนูอีกแล้วนะคะมื้อเย็น นี่วันนี้ครัวพี่หนูจะมายำหมูสามชั้นกับหนังหมูนะคะเดี๋ยวเรามาคอยดูกันเดี๋ยวเราติดแก๊สก่อน นี่ติดแก๊สแล้ว เดี๋ยวเราก็ทำหมูให้สุกก่อนนะคะ นี่แล้วก็หมูใส่กระทะเลย เราก็รวนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็รวนหมูก่อน แล้วก็น้ำปลาพรมหน่อย นี่ปลาพรมหน่อย อันนี้เครื่องยำเรานะคะ ก็บีบน้ำมะนาวก่อน
เอาไว้ก่อนดิเขาถ่ายคลิปเนี่ย พูดดิแม่
เดี๋ยวเราก็บีบน้ำมะนาวก่อนนะคะ บีบน้ำมะนาวก่อนเราก็รวนให้หมูสุกก่อนนะคะ เพราะหมูยังไม่สุกนะคะ เราก็รวนให้หมูสุกก่อน นี่เราต้องบี้ก่อนนะคะให้หมูสุก อ่า หมูเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่ หนังหมู นี่นะคะเราก็ใส่หนังหมูเลย เราก็ใส่เครื่องปรุงรส เครื่องปรุงรสแล้ว เราก็ใส่แล้วนะคะทีนี้เราก็ใส่หอมหัวแดงนะคะนี่นะคะหอมหัวแดง เราล้างแล้วนะคะ เราก็ใส่หอมหัวแดงใส่ผักชี ใส่ผักชีก่อนนะคะ เราล้างเกรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราก็จะใส่พริกป่น พริกป่นเราก็คั่วเองนะคะ เราใส่ในเดียวนะคะเรามันจะเผ็ด เพราะพริกเราคั่วเอง เราไม่ได้ซื้อพริกมาจากตลาดนะคะ เราก็คนให้มันทั่วก่อนนะคะ อ่า คัดก่อน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ลาบหมูแบบง่ายๆ เมนูครัวพี่หนู หนังหมูกับหมูสามชั้น เดี๋ยวเราลองชิมกันดิรสชาติจะเป็นยังไง
ปล่อยปล่อย
ร้อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ